เธอเป็นไงบ้าง เหนื่อยอีกแล้วใช่ไหมล่ะ อันนี้ฉันมาตามคำสัญญาแล้วนะ ที่บอกว่าถ้าเธอเหนื่อย ฉันนี่แหละ จะคอยไปเที่ยวพักผ่อนชาร์จแบตไปกับเธอ ฉันมากับเธออีกครั้งแล้วนะ เที่ยวธรรมชาติน่ะ นี่เป็นครั้งที่สองนะ ที่เรามาเที่ยวด้วยกัน ทริปนี้อาจจะสั้นนิดนึง เพราะเราก็มาได้แค่แป๊บเดียวเอง แล้วเราก็ได้มาเจออีกครั้งหนึ่ง น้ำตกสวยๆ ในช่วงที่แดดไม่แรงมาก บรรยากาศกำลังดีเลยว่าไหม ดูสิ สวยมากเลยนะ น้ำก็ใสด้วย ถือว่าคุ้มค่าเลยแหละที่มาในวันนี้ เดี๋ยวฉันจะพาเธอไปดูข้างล่างนะ ดูจากวิวข้างล่าง จะรู้เลยว่ามันสวยมากๆเลย อาจจะทุลักทุเลหน่อยนะ แต่คุ้มค่ามากเลย ดูสิ วิวสวยมากเลยนะเธอ น้ำก็ใส แล้วก็นะ ถ้ามองลงไปข้างล่าง จะเห็นเด็กๆเล่นน้ำอยู่ด้วย น่าอิจฉานะ อยากจะลงไปเล่นบ้าง แต่ก็ เรามาในเวลาที่จำกัด แล้วก็อะไรหลายๆอย่าง แต่ไม่เป็นไรหรอก เรามานั่งชิลๆที่ริมคลอง แล้วก็หาอะไรอร่อยๆกิน นั่งชมวิวเพลินๆไป หวังว่าแค่นี้จะพอชาร์จแบตเธอได้บ้างนะ